โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ยอมออกให้ออกสักทีอ่ะ จะดึงไปเกี่ยวข้องไปอะไรซะให้ได้ไม่ไม่เข้าใจเจตนาเหมือนกัน คือถ้าให้มองแบบแม่แหลมอ่ะก็จะจะมองแบบนี้คือแกอยากจะให้แม่แหลมออกมาปฏิเสธแบบแข็งขันหวังจะให้ฝั่งนั้นอ่ะมาถล่มแม่แหลมอ่ะมาช่วยแกถล่มแม่แหลม คือถ้าออกมาพูดผิดนี่อ่ะฝั่งนั้นก็จะมาถล่มบางทีก็จะบอกว่าดูดไปให้เขาด่าอะไรโอ๊ยแม่แหลมชินกับการถูกด่าแล้วล่ะค่ะ ขนาดไม่ดูดไปเขายังด่าเลย นะถ้าป้าหวังดีไม่อยากให้แม่แหลมถูกด่าก็เริ่มจากช่องป้าไหมไม่ต้องพูดถึงแม่แหลมอ่ะเพราะว่า เอฟ ซี ป้าก็ด่าแม่แหลมหนักใช่ย่อย ด่าสารพัดดูถูกบูลลี่ต่างๆนานาเวลาป้าพูดถึงแม่แหลม แล้วเหมือนจะหวังดีอ่ะว่าคลิปเราถูกดูดไปเพราะว่าเออแล้วก็ไปให้เขาด่าอย่างนั้นอย่างนี้แม่แหลมเข้าใจโลกโซเชียลค่ะ ถูกใจเขาก็ว่าดีไม่ถูกใจเขาก็ด่ามันมีอยู่แค่นี้ อย่างของป้าก็เหมือนกันเอาแม่แหลมไปพูดนิดเดียวดู เอฟ ซี ป้าด่าสิคะเหมือนเก็บกดมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนแค้นเรามาแต่ชาติปางก่อนอันนั้นก็ไม่ได้สนใจ มันเป็นธรรมดาของโซเชียล จะมองแบบนี้ คิดคิดเหมือนกันไม่ใช่ไม่คิดหรอกคิดเหมือนกันว่าจะออกมาตอบออกมาพูดไหมถ้าไม่พูดก็จะเอาอยู่อย่างนี้แหละ มโนพกลมอยู่ถ้าเรื่องในกกอกแล้วไม่เชื่อคนกกอกอย่าไปเชื่อที่ไหนไปเชื่อสูด็อกที่ไหนคะ นะยอมรับเถอะค่ะ เอฟ ซี ป้าว่าพวกคุณน่ะกำลังถูกป้าปั่นหัวอยู่ เราพูดไม่เชื่อหาว่าเราโกหกเราอยู่ในกกอกค่ะเรื่องราวของกกอกเราจะโกหกทำไม มีประโยชน์อะไรในการโกหก เรื่องราวของเราหรือเปล่าก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราไม่ใช่แต่ไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรง แต่เห็นการโกหกแล้วมันบางครั้งมันก็ไม่ไหวกับการทนฟังเหมือนกัน ถ้าไม่ฟังก็แล้วไปหรอก ตอบให้แล้วนะคะกรุณาฟังให้เข้าใจถ้าจะเอาไปมาตอบโต้แม่แหลมก็ฟังให้เข้าใจนะคะกฎหมายของแม่แหลมก็คือแม่แหลมไม่ได้เรียนกฎหมาย ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายที่มาเล่าเรื่องกฎหมายเราดูจากประสบการณ์ที่เราพบเจอในหมู่บ้านเราตั้งแต่คดีใหญ่จนมาถึงคดีเล็กคดีน้อยคดีหยิบคดีย่อย ดูการมาหาข้อมูลมาสอบปากคำชาวบ้านเกี่ยวกับแต่ละคดี รวมถึงคดีใหญ่แล้วก็มาคดีเล็กๆน้อยๆหมิ่นประมาทก็เหมือนกันเราเข้าไปนั่งฟังอ่ะ เราเข้าไปนั่งฟังคำอธิบายของศาลท่านว่าคดีหมิ่นนี่มันจะต้องเข้าข้อตรงๆเต็มๆนี่คืออะไรยังไงแม่แหลมเอาจากประสบการณ์ของแม่แหลมค่ะมามาพูดการเล่านิทานก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้มีความผิดมีถ้าเขาสามารถเชื่อมโยงได้ สิ่งที่แม่แหลมอยากเห็นก็คืออ่ะ มีคนด่าลูกนอกไส้ป้าอยู่ทุกวี่ทุกวันน่ะ ป้าก็ลองมาเชื่อมโยงให้แม่แหลมดูสักสักคนสักช่องที่ด่าสิคะแม่แหลมเชื่อว่ามีช่องไหนด่าบ้างนี่ป้ารู้แหละ ป้าลองมาเชื่อมโยงไหม แล้วก็เอามาฟาดหน้าแม่แหลมเลยเห็นไหมนี่แม่แหลม สามารถเอาเรื่องได้แล้วนี่คนเล่านิทานด่าคนนี่ นะถ้ามันยังไม่เกิดก็อย่าเอามา อย่าเอามาว่าเลยค่ะ แค่มโนแค่คิดน่ะมันเชื่อมโยงอย่างนั้นไปนั่งพูดอยู่ฝรั่งเศสนะพูดยังไงก็ได้พูดให้แพ้ให้ชนะได้หมดแหละแต่อยากเห็นความเป็นจริง อยากเห็นป้ามาขึ้นศาลเป็นพยานยืนยันเอาผิดช่องเนี้ย ที่เล่านิทานนี่คือคนเนี้ยฉันยืนยันฉันจะเป็นคนเล่าฉันจะเป็นคนพูดยืนยันต่อหน้าศาลท่านเลยว่านิทานของนี่เนี่ยเป็นนามสมมุติของคนนี้ มาทำให้แม่แหลมดูก่อน ไม่ใช่ไปนั่งพูดได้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 สิคะได้ตามความคิดนะได้หมดเลย อยากจะให้เป็นแบบไหนก็ได้เราคิดนะยิ่งเราเกลียดนี่อยากให้ตายไปพรุ่งนี้เขาก็จะตายไปพรุ่งนี้ในความคิดของเราแต่ในความเป็นจริงเขาจะตายหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะ เป็กแม่พูดถูกไหมเป็กถูกนะถูกสำหรับเรา สำหรับคนอื่นเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่สำหรับแม่แหลมนี่แม่แหลมว่าแม่แหลมพูดถูกมาก อันนี้แหละคือความจริงของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันกฎหมายก็เหมือนกันกฎหมายแบบยานๆนะแม่แหลมไม่รู้หรอกรู้แบบกฎหมายแบบแหลมๆเท่าที่แหลมเห็นมาจากประสบการณ์ที่พบที่เจอที่เห็น จากการได้ไปฟังท่านผู้รู้กฎหมายทั้งระดับท่านทนายทั้งระดับอัยการแม้แต่ศาลเองเราก็เคยเข้าไปฟังเกี่ยวกับการพูดคดีหมิ่นคดีอะไรต่างๆนานาน่ะ เราฟังมาด้วยตัวเองแล้วก็คิดตามตามความคิดของเรา นะ ไม่ได้มานั่งคิดมโนเอาไปเองว่าพูดแบบนี้มันจะต้องผิดมันจะต้องเข้ามันจะต้องออกอันนั้นคือความคิดของเรา นะแต่ถ้าของป้านี่ไม่แหละก็คิดเหมือนกันว่าเข้าทุกดอกการหมิ่นประมาทน่ะ แต่ว่าป้าอยู่ต่างประเทศแค่นั้นเองป้าไม่ได้อยู่ไทยถ้าป้าอยู่ไทยนี่ร้อยหนึ่งเอาสลึงเดียวป้าไม่พูดขนาดนี้หรอก หมิ่นประมาทคนน่ะด่าเด็กด่าอะไรนั่นน่ะเอามาด่าเขาเป็นวรรคเป็นเวร ใช่ฉันไม่ได้ดูหมิ่นฉันวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือความคิดของป้าป้าคิดว่านั่นไม่ใช่การดูหมิ่นนั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนป้าเหมือนที่ป้าไม่ได้คิดเหมือนคนอื่น เหมือนกัน เคยเข้าใจคนอื่นบ้างหรือเปล่ากันนอกจากตัวเองน่ะ เออนะฟังให้เข้าใจก่อนนะคะก่อนที่จะเอาไปบิดเบือนให้ เอฟ ซี ด่าแม่แหลมนะฟังให้เข้าใจก่อนถ้าเอาไปพูดตรงกับที่แม่แหลมพูดแล้วถูกด่าก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะแต่ที่ผ่านมานี่เอาไปบิดเหลือเกิน ตรงสวนยางนั่นน่ะ เราบอกว่าให้หาพยานหลักฐานสองคนไปยืนยันสิว่าเห็นคนนี้ทำกระทำความผิดจริงๆมาด่าเราว่าเออไม่ยอมพวกคุณไม่ยอมรับก็คือรอดอย่างนั้นอย่างนี้เหรอเอาเราเห็นจากที่ผ่านมา เห็นจากที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาโดนน่ะเพราะเขายอมรับเราคิดตามตรงนี้ ถ้าเขาไม่ยอมรับมันก็ต้องมีการสืบมีการหาหาพยานหลักฐานสุดท้ายถ้าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดตามข้อกล่าวหาข้อร้องเรียนมันก็คือผิดนั่นแหละไม่ได้ว่าไม่ผิดหรอก แต่เบื้องต้นเขาปฏิเสธ มันก็ต้องหาพยานหลักฐานไปเอาผิดเขา ไม่ใช่เหรอกฎหมายมันไม่ใช่แบบนี้เหรอหรือว่าแม่แหลมเข้าใจผิด กฎหมายนี่คือใครจะพูดยังไงถ้าฉันไม่ชอบคนนี้คนนี้ผิดก็ต้องผิดตามอย่างนั้นเหรอ กฎหมายฉบับไหนฉบับยันยานหรือกฎหมายประเทศไทย เออ ก็ต้องหาพยานหลักฐานเอาผิดอ่ะก็เขาปฏิเสธเออถ้าเขายอมรับก็เป็นคดีไปเรียบร้อยแล้วค่ะป่านนี้เนี่ยเป็นคดีไปแล้ว อันนี้เขาไม่ยอมรับมันก็ต้องหาพยานหลักฐานตำรวจเขาจะกล้าไหมถ้าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอเขาก็กลัวเหมือนกัน ไม่ได้ว่านะคะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ในตามเนื้อเรื่องนะอันนั้นไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ มันเกินไปมันคือการด่า ดูด่าเด็กอะ ดูด่าลูกยายแตนก็สุดทนเหมือนกันอันนี้ไม่ได้จะไปอวยไปอะไรนะคะเรามองอะคือด่าพ่อด่าแม่เขานี่เราเราไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเขาคือผู้ใหญ่อะแต่เรามองว่าเขาคนนั้นก็คือเด็กอะ แต่เวลาเขามีการวิพากษ์วิจารณ์มีการว่าอีกคนหนึ่งนี่ป้าก็จะเป็นจะตายอย่างที่เขาว่าจริงๆอะ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเราโดนน่ะก็มาจากป้านะคะโดนด่าโดนอะไรน่ะคือการปกป้อง การออกมาพูดเอาออกมาพูดถึงอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วอ่ะว่ามันมีสองฝั่งอ่ะ พูดดียังไงมันก็ต้องมีอีกฝั่งหนึ่งที่ออกมาโต้ ถ้าป้าหวังดีจริงๆอ่ะกับเด็กนี่ป้าไม่เอ่ยถึงหรอกค่ะ การปกป้องนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่เขาปกป้องดีไหม นะการปกป้องโดยการไปด่าคนอื่นเรามองมาตลอดไม่ว่าจะเป็นยุคไหน ว่านั่นไม่ใช่การปกป้องนั่นเป็นการให้ถูกด่าหนักกว่าเดิม ไม่เคยเห็นว่าการปกป้องโดยการด่าแล้วมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งหยุด มันมีแต่ทำให้เขาด่ามากกว่าเดิม นะจริงๆจุดประสงค์คือแบบนั้นเพราะว่าถ้ามีการด่าป้าก็จะมีอะไรมาตอบโต้ถ้าไม่มีใครว่าอะไรเลยอ่ะหนึ่งไม่มีใครว่าผู้สูญเสีย ป้าจะไม่มีคอนเทนต์ เพราะว่าคอนเทนต์ของป้าคือปกป้อง ถ้าไม่มีใครว่าไม่มีใครเอ่ยถึงพาดพิงเลยป้าจะตกงานไปเรื่อยๆ ป้าก็เลยพยายามไปด่าคนนั้นคนนี้ให้มีการเอามาเปรียบเทียบ เอามาเปรียบเทียบเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็คือมีมีลูก นั่นแหละจุดประสงค์ของป้าคือแบบนั้นป้าไม่ได้หวังดีหรอกค่ะคนหวังดีก็จะไม่พูดถึงเลยปล่อยผ่าน เพราะว่าในโซเชียลนี่ก็รู้อยู่ว่าถ้าไม่มีการตอบโต้ไม่มีอะไรวันสองวันมันก็เงียบไป แต่นี่ไม่ยอมให้เงียบ พูดถึงเด็กก็จะเอาไปเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา อันนั้นเขาเรียกว่าดึงมาให้ถูกด่าค่ะป้า ไม่ใช่การปกป้องหรอก เราเข้าไปฟังอ่ะจริงๆไม่แหละไม่ได้ติดตามนะแต่เห็นเป็นกระแสก็เลยเข้าไปดูเข้าไปดูคำตอบของน้องเขาน่ะ น้องลูกยายแตนน่ะ คำว่าอะไรนะที่ป้าเอามาจับจับมาเป็นประเด็นน่ะขึ้นทำไม ก็คือมันตีความหมายได้หลายอย่างขึ้นทำไมก็คือเขาไม่อยากขึ้นเราไม่ได้คิดอะไรมากเขาไม่อยากขึ้นเครื่องก็แค่นั้นน่ะเขาอยากไปแบบเออไปกับรถนี่มันได้เที่ยวได้พักได้แวะตรงนั้นตรงนี้เราคิดแบบนี้เด็กๆเขาจะเป็นแบบนั้นเขาไม่อยากขึ้นเครื่องเขาอยากไปรถอ่ะแวะตรงนั้นตรงนี้เป็นเที่ยวอ่ะ พักไปเรื่อยๆแบบนั้นน่ะ ตามความคิดของเราคือแบบนี้โน่นนะคะเอาไปแปลเอาไปแปลงเอาไปอะไรก็ไม่รู้มากมาย อันนี้พูดตามความคิดของเราเห็นเป็นกระแสก็เลยไปดู แล้วเอาไปเปรียบเทียบตรงนั้นตรงนี้มันก็ต้องมีข้อเปรียบเทียบอยู่แล้ว เวลาป้าพูดถึงเด็กอ่ะเขาก็ต้องเอาเปรียบเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วตรงนั้นแม่แหลมไม่เชื่อหรอกว่าป้าไม่รู้อ่ะป้าก็รู้ แต่พยายามจะดึงออกมาอยู่ตลอดเวลา มันจะได้มีอะไรมา พูดเอาใจ เอฟ ซี ว่าป้าทำอยู่ทุกวันนี้คือการปกป้อง ปกป้องด้วยการด่าไม่มีใครชนะหรอกค่ะ ก็มีแต่ถูกด่าเพิ่มหนักกว่าเดิม ใครไปสามารถไปห้ามหยุดใครได้นะคะบางคนนี่โดนคดีหมิ่นโดนอะไรเขายังไม่ยังไม่หยุดอ่ะคิดดู ถ้าไม่อยากให้ถูกด่าก็คือเงียบไม่ต้องพูดถึงเด็กน่ะเล่นเฉพาะผู้ใหญ่น่ะผู้ใหญ่ด้วยกันน่ะตอบโต้กันไปอ่ะ ใช่ไหมเด็กก็คือส่วนเด็กอาจจะอ้างว่าเอาออกมาออกสื่อทำไมเขาก็ออกมาเยอะแยะทำไมป้าไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ทุกช่องที่เขาเอาลูกเอามาอะไรออกมาแล้วมันไม่เหมาะสมนะคะคือจับจ้องอยู่แค่นี้ จับจ้องอยู่แค่นี้ไปรอจับผิดอยู่แค่นี้เพราะอะไรเพราะว่าการจับผิดแบบนี้นี่คนดูจะเยอะ ถ้าไปจับผิดคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับกกอกนะมันไม่มีคนดูยอมรับตรงนี้เถอะ